ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สาม กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาสรุปเลข ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะสิบแปดอาจารย์ดังนาคาม ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่หนึ่งกันยายนหกแปด ลาวพัฒนาออก สองศูนย์สี่ ศูนย์แปดแปด ครับเลขล่างก็ออกสี่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้งวดที่ผ่านมาได้พี่น้อง ครับเด่นศูนย์รองแปดกับเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับมาศูนย์มาแปดนะครับ เอาสายวิ่งสายหลุดก็ดีโชคมันกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาสรุปต่ออีกเนาะพี่น้อง ครับไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ครับพ่อแต้มเริ่มเลยนะพี่น้อง พ่อช่างคมได้พี่น้องเด้อ พ่อช่างคมงวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์สี่เนาะพี่น้อง บนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสองเน้นที่สองพี่น้อง หนึ่งกับสอง ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะคอยเข่าคอยปังๆอีกนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนพี่น้อง เซียนหยวนบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับแปดพี่น้อง ศูนย์กับแปด ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศูนย์เจ็ดพี่น้อง ปู่ศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งเน้นที่หนึ่งได้พี่น้อง ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้อง ปู่โคราชบนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดพี่น้อง หกกับเจ็ด โอ้อันนี้ก็ซึม เอาสอง ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้อง เซียนหนองหานบนล่างวิ่งโลดห้ากับสามนะครับ สาม ห้านะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพ็งพี่น้อง พ่อเซียนเพ็งบนล่างวิ่งโลดสี่กับสอง ครับสี่กับสอง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนผาสุกพี่น้อง เซียนผาสุกบนล่างวิ่งรูดหกกับแปดนะครับ หกกับแปด ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนผาสุกเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่คำชนพี่น้อง ปู่คำชนบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้านะครับ สี่กับห้า สี่ ห้านะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อฉลองพี่น้อง พ่อฉลองบนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับเก้าเน้นที่หนึ่งพี่น้อง หนึ่งกับเก้า ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อฉลองเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อผู้ใหญ่พี่น้อง พ่อผู้ใหญ่บนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์นะครับ ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอ ขอบคุณในหลายนะครับเด้อพ่อผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่น้อยเนาะพี่น้อง แม่น้อยบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับสองพี่น้อง ศูนย์กับสอง ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานบนล่างวิ่งรูดสองกับสามนะครับสองกับสาม สอง สามนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับเก้าเน้นที่ศูนย์พี่น้อง ศูนย์กับเก้า ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่เลี้ยงเดี่ยวพี่น้อง แม่เลี้ยงเดี่ยวบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับสองเน้นที่สองพี่น้อง ศูนย์กับสอง ศูนย์ สองนะครับ ตะวันเน้นหลายหางแน่นะพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อดอนระยองพี่น้อง พ่อดอนระยองบนล่างวิ่งรูดสามกับหกนะครับ ครับ ครับเลขบ่หลายหางนะพี่น้องเด้อสามหกสามเจ็ดสี่ตัวเน้นนะครับเนาะแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อหวันนะพี่น้องเด้อ ครับพ่อหวันบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งเน้นที่หนึ่งนะพี่น้อง ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับ ครับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อหวันเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายบนล่างวิ่งรูดสองกับสามพี่น้อง สองกับสาม ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผมสุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่น้องเนาะคือของพ่อแต้มนะครับ ครับของพ่อแต้มบนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสองเน้นที่สองนะพี่น้องเด้อ หนึ่งกับสอง หนึ่ง สองนะครับ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อสายวิ่งสายหลุด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพาไปนับคะแนนนำกันมันพี่น้อง โอ้ส้นสองตัวได้พี่น้องเด้อ ครับศูนย์ เจ็ดคะแนนนะพี่น้องเด้อหนึ่งห้าคะแนน สองเจ็ดคะแนนสามสี่คะแนน สี่สองคะแนน ห้าสองคะแนน หกสามคะแนนเจ็ดหนึ่งคะแนน แปดสองคะแนนเก้าสามคะแนนพี่น้อง ลอง หนึ่งกับสามพี่น้อง ส้นสองตัวได้พี่น้องเด้อสองศูนย์ศูนย์สองนะครับ ครับตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์เจ็ดคะแนนสองเจ็ดคะแนนทอกันนะพี่น้อง เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ สายวิ่งสายลูดเนาะพี่น้องเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังอีก ครับพี่น้องจะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโศกๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ พอกับพ่อแต้มหยิกหลังหวยออกเนาะพี่น้องเนาะมื้อแลงสองทุ่มครึ่ง โดยประมาณนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม